อะไร
มึงว่ามึงเป็นตัวอะไรตัวละครอะไรในในวันพีซ
เป็นลูฟี่ไง
มึงว่ามึงเป็นกัปตันน่ะ
ใช่
มึงน่าจะเป็นบิ๊กมัมนะกูว่า
บักแจ๊บ นี่แม่
แมน กูดิรู้ไหมกูเป็นใคร โคได
ไอ้ดู
มึงหนีไปมึงหนีไป
จริงๆมึงเหมือนบิ๊กมัมบิ๊กมัมมาก
หน้ากูเหมือนลูฟี่
ถ้ามึงมึงแต่งตัวใส่กระโปรง แล้วก็อะไรชุดสีชมพูนี่มึงเหมือนบิ๊กมัมมาก
แจ๊บ
ชอบมันตรงไหนท่านผู้ชม โอ้จะไปจะ
ขามตัว
เฮ้ยเอาแพนกล้องหาพี่ขามสิ
ตัวที่ผมขอขายกับของมึงลืมลืมลืม
เอาทุกคนคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ว่าชอบอีปายตรงไหนนะครับผม
เจ้าบอกดีๆอย่าไปบอกผู้สาวอีปายได้ยังไง
เออเดี๋ยวมึงก็โดนแบนหรอก มึงก็โดนแบน
เขายอมรับแล้ว
ยอมรับอะไร
อีปายอีปายนะ
กูนี่ยอมรับไหม
ไม่
เออ
โอ้โหโทษ
ไม่ต้องมาจับมือ
อย่าเล่น แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด
อีปาย
เรียกใหม่ดิ
ตาคือหวานเลย โอ้ย เมาหนักสตรอเบอรี่
ผู้สาวเสื้อขาวเคยยิ้มให้ผู้บ่าวจับใจคอยก็ไว้โตทัน ตั้งแต่ว่าสิมาดอกเหล่าเพียวเพียวแล้วเกือบถึงใจเดียวคอยกระเซียวสัน จงมันปุ่นเป็นตาสั่งแน่นอนน้องลายอยากเจ้าเศร้าจ้า อย่าไป
คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
มาก่อน
บรรยากาศดีเลยออกมาฟองแล้วก็เมา
เราเป็นนักร้อง
มันมีมันมีขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวอ้าวมันมีไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไปเอามาแย่รู้ทูทูไม่ใช่อ่ะแซ่บแซ่บกันคันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็จะช่วยออกทีออกทีออกที
ไปเปิดรถได้หน่อยไป
เปิดรถเฮียอะไรของมึงเนี่ยมึงเห็นกูทำอะไรเนี่ย ให้กูเปิดตาไปด่ามันก็ได้ไหมเนี่ย